สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Tid-Gunpla ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวนะฮะ high grade 1:144 ซีรีส์ใหม่ครับผม Gundam Breaker Battlogue นั่นเองนะครับ ตัวนี้ Gundam Helios นะฮะ ก็หลายๆคนนะครับ ก็ผมคงคิดว่าได้ดูในคลิปเปิดกล่องแล้วก็speedbuild ที่ผมทำให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้วันนี้เราจะมารีวิวในส่วนของตัวหุ่นนะฮะว่า จุดที่น่าสนใจเป็นยังไงบ้าง แล้วก็จุดขยับนะครับ การต่อเป็นอย่างไรนะฮะ part ชิ้นที่มันเหลือมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันในตัวนี้นะฮะ high grade 1:144 กันดั้มเฮลิออสครับ ทบทวนกันนิดนึงนะฮะ ก็สำหรับตัวนี้เฮลิออสก็มาจากหุ่นหลายๆตัวนะ เอามายำรวมกันนะครับ ก็ปีกนะครับ Freedom นะฮะ แล้วก็ บางส่วนนะครับมาจาก Destiny นะครับ หน้าอก Gundam X ลำขา นะครับ F91 นะฮะ แล้วก็อันนี้ก็ Gundam X ใช่ไหม Satellite Cannon นะครับ แล้วก็ไหล่ที่เป็นเหมือน Psycho Frame นะฮะ จากยูนิคอร์น พวก Psycho Frame อันนี้ก็น่าจะอ้างอิงมาจากยูนิคอร์นเหมือนกันนะครับ พวกที่เป็น part ชิ้นสีเขียวนะฮะ ที่ซ่อนอยู่ทั้งแขนแล้วก็ขา ยิงเป็นไอรอนแมนเลย <laughs> เท่ดีนะครับ ตัวหัวนี่ Destiny เลยนะฮะ นี่ คร่าวๆตามนี้นะครับ แล้วก็การยืนมันยืนได้เลยง่ายๆ หรือเราจะใช้ ตัวปืนนะฮะค้ำด้านหลัง part effect นะครับ จะเป็น part effect ของตัว beam saber ที่เป็นลักษณะแบบแผ่พุ่งอย่างนี้นะครับ ซึ่งสวยมากนะครับ ไม่ได้เป็นแบบกลมๆ ง่ายๆนะฮะ เป็นแบบแผ่พุ่งนี้แจ๋วเลย แล้วก็ในส่วนของ beam shield นะฮะ เขาก็จะเป็นชิ้นที่แกะออกมาจากตรงข้างหลังแล้วก็ปิดได้เลย โดยที่ไม่ต้องเอาชิ้นตรงเนี้ยไปปิดทับ คือมันเป็นชิ้นชิ้นเดียวนะครับ ถ้าเป็น Destiny มันก็ต้อง มีชิ้นแปะทับลงไปอีก แต่ว่าตัว Beam Shield ค่อนข้างเล็กนะสำหรับผม น่าจะแบบใหญ่ๆอลังการกว่านี้หน่อย ตัวมือมี2คู่ครับ ก็จะเป็นมือกำนะฮะ มือกำแบบถืออาวุธนะฮะ อย่างนี้ แล้วก็เป็นมือแบนะครับ ซึ่งเป็นตัวมือที่ยิงพลังงานออกมานะครับ ไปคร่าวๆตามนี้ ในส่วนของแผงเหลือนะครับ ตรงนี้มันจะประกอบไปด้วย น่าจะ 2-3 ตัวนะครับ อันนี้เป็นของ Freedom นะครับ เหลือขามาอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็ไหล่นะครับ แล้วมันมาเบิ้ลด้วยสิ นี่ ตัวไหล่ตัวขา นี่ ตัวนี้ก็บังเท้า อันนี้ใส่ขาท่อนด้านบน เหลือมาอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ ชิ้นนี้น่าจะเป็นของ Destiny นะฮะ เป็นชิ้นส่วนข้อต่อ และตรงนี้ Freedom นะครับ ก็คือมีโล่ มีไหล่ มีชิ้นหน้าอก นี่ แล้วตรงนี้เป็น backpack นะครับ ที่เหลือมา อันนี้ก็ Freedom นะครับ เป็นเท้านะฮะ แล้วก็ชิ้นตัวเอว แล้วก็ เดี๋ยวมันน่าจะมี Beam Saber ด้วยดิ อ๋อ Beam Saber ไม่ได้พูดถึงตรงนี้ นี่เหลือ Beam Saber มาให้ด้วย ใช้ได้นะ ก็เป็น2ชิ้นนี้ประกบแล้วก็ไปใส่ Part Effect ได้เลย เอาไว้เล่นได้ปกติ และชิ้นโครงนะครับ ตรงนี้ ของ Destiny โอเค เท่ากับว่าเหลือมาจาก2ตัวเนาะ เหลือมาจากของ Destiny แล้วก็ Freedom นะครับ ประมาณนี้ ในส่วนของแผงเหลือนะ สำหรับตัวนี้นะครับ Helios จุดเด่นก็คงเป็นลักษณะปีกของ Freedom ที่มาในแบบกลับหัวนะฮะ ซึ่งถ้าเราวางปีกในแนวปกติก็ทำได้เช่นเดียวกัน และนี่ก็คือลักษณะของปีกนะครับ โดยรวมที่มันควรจะเป็นตามนี้ <laughs> ซึ่งทาง Bandai เอาปีกกลับหัวก็เรียกว่าว้าวกันแล้ว เหรอ <laughs> โดยที่ตัวหุ่นนะฮะมีความเป็นพระเอกสูงมาก เพราะว่า รวบรวมนะฮะจุดเด่นของหุ่นในแต่ละตัวที่เป็นเรียกว่าเป็นหุ่นตัวเอกเลยนะฮะเอามาใส่ที่ หุ่นตัวนี้ตัวเดียวนะครับผม แล้วก็ รายละเอียดนะครับถือว่าเยอะมากแม้แต่ไหล่นะครับเขาก็ยังมีช่องระบายตรงนี้มาให้นะครับ ตัวแขนหรือตัวขาก็เป็นโครงของ Destiny นะฮะซึ่งเป็นหุ่นเรียกว่ายังไงดีเป็นไฮเกรดยุคใหม่ๆที่มีโครงในที่ทำมาดีมากอยู่แล้วนะฮะฉะนั้นในเรื่องของจุดขยับของแขนนะครับจึงสามารถขยับได้เยอะมากนะครับก็ตั้งแต่ตรงไหล่ตรงนี้นะครับชิ้นต้นแขนด้านในซึ่งสามารถหมุนนะฮะข้างในของเขาได้ต่างหากอยู่แล้วนะครับทีนี้ ก็จะเพิ่มจุดหมุนตรงนี้อีกต่างหากนะครับ ข้อศอกนะครับ2จังหวะทำให้การขยับ มากขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มลูกเล่นนะครับ ที่ตรงนี้ อนุมานว่าเป็นเหมือน Psycho Frame แล้วกันนะครับ ก็มีการขยับได้อีก 2 ชั้นนะครับ ตรงนี้อยากจะให้ดูในส่วนของที่ทำ speedbuild ไว้นะครับ ก็จะเห็นนี่ แต่ว่าในส่วนของที่เป็นแขนเนี่ย ไอชิ้นเนี้ย จะหลุดง่ายกว่าชิ้นตรงที่เป็นของขา ซึ่งขานี่สามารถกางได้เยอะมากกว่านะครับ แล้วก็ ในการจับบานพับตรงนี้ ทำได้ดีมากกว่านะครับ อันนี้ก็ไว้ใช้สำหรับ ในการยิงเหมือนท่าไม้ตายที่จะปล่อยจากตัว Satellite Cannon ซึ่งมา 2 กระบอกก็จะเรียกเป็น Double นะฮะ Double Satellite Cannon นะครับ แล้วก็จะมีปืนที่ติดอยู่ตรงนี้ที่เป็นของ Freedom อยู่ตรงนี้ด้วย แล้วก็บวกกับมือกลางนะครับ ที่เขาไม่ได้แถม Part Effect มาให้ ถ้าแถมมาด้วยนี้จะแจ๋วเลยนะครับ เพราะว่าในไหนมันก็มีรู Part Effect มาให้อยู่แล้วนะฮะ อันนี้ก็เป็นลูกเล่นนะครับ ต่อมาในเรื่องของหัว หัวนี่ก็มาจาก Destiny เลยนะ ขยับขึ้นลงนะฮะ ยกไปมานะครับ เป็นเหมือนไฮเกรดทั่วไปนะครับ ชิ้นใสตรงไหล่นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าคนอื่นจะเป็นเหมือนผมไหมนะ ตรงเนี้ยผมกดไม่สนิทนะฮะ กดไม่สนิท จะเห็นว่าสองฝั่งจะไม่เหมือนกัน ไม่แน่ใจคนอื่นเป็นไหม แล้วก็จุดที่เจอแบบ ง่ายๆเลยก็คือไอ้สองชิ้นเนี้ย ตัวเอวกับอกเนี่ย มันหลุดง่ายมากนะครับ ทั้งด้านบนและด้านล่างนะครับ ก็คือตัวสีแดงนั่นแหละ หลุดง่ายนะฮะ เดี๋ยวอาจเล่นรีวิวไปเรื่อยๆอาจจะเห็นนะครับ แล้วก็ในการหมุนได้รอบเนี่ยมันติดปีกนะฮะ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ตัวกระโปรงหลังเนี่ยสามารถเก็บ part อาวุธปืนได้ ซึ่งตัว beam rifle เนี่ย มันก็มาจากของ Destiny แบบดื้อๆเลยนะฮะ โดยที่ไม่ได้มีลูกเล่นอะไรเพิ่มเติมนะ จุดขยับก็จะเป็นจุดศูนย์เล็งแล้วก็ ตัวจับด้ามปืน ระหว่างที่ผมจับเนี่ย ซึ่งหลายๆคนยังไม่รู้เพราะว่ามันหลุดแล้ว <laughs> มันหลุดอีกแล้ว เดี๋ยวขอเอาไปติดให้มันแน่นก่อนนะ เอาละกลับมา ชิ้นกระโปรงอันนี้ผมตัดแยก 2 ชิ้นนะฮะ เพื่อเพิ่มอิสระในจุดขยับที่มันจะมากขึ้น กระโปรงข้างนะครับ มีการแยกสีมานะครับ ซึ่งโดยปกติแล้วส่วนใหญ่จะมาเป็นสติกเกอร์ แต่ว่าตัวเนี้ย แยกสีมานะครับ สีฟ้าและสีขาว ตัวนี้ยังไม่ได้ตัดเส้นนะฮะ สติกเกอร์นะครับ ก็ เราจะเห็นตรงนี้ 1 คู่นะครับ ก็คือด้านหน้าด้านหลังเลยนะฮะ ในส่วนของตัวปืนนะฮะ ตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์ ชิ้นเข่านะครับ ก็จะเป็นสติกเกอร์ตรงนี้มาให้ ในส่วนของหน้าอกที่เป็น part ชิ้นใสด้านในไม่ได้มีอะไรให้เห็นนะฮะ เขาก็เป็น part ชิ้นใสแปะลงไปเลย ในการแยกสีเนี่ยสำหรับผม ผมว่าตัวนี้แยกสีโอเคนะครับ แล้วก็ที่เขาให้มาในส่วนสติกเกอร์มันก็คือเป็นพวก จุดที่ไม่ได้ใหญ่อะไรมากมาย คือไม่ใช่เป็นสติกเกอร์ห่อ แค่นี้ก็โอเคแล้วนะครับ ต่อมาจุดขยับของขานะครับ ก็สามารถขยับขึ้นลงไปมาได้นะครับกระโปรงหลังขยับไม่ได้นะครับ เตะมาด้านข้างนะครับ ตามนี้ เข่านะครับ2จังหวะนะครับ แบบนี้ สติกเกอร์ที่ขานะครับ ก็จะเป็นสีเทานะครับ ในแต่ละฝั่ง ตามนี้ จุดขยับของปลายเท้านะครับ ขึ้นลงไปมาเป็นบอลจอยนะฮะ ชิ้นสีน้ำเงินตรงนี้ ที่เป็นส้นเท้า หลุดง่ายนะครับ ในส่วนของ Double Satellite Cannon นะฮะ ด้านบนนะครับ สามารถถอดออกมาได้นะครับ เป็นด้านจับนะครับ ที่สามารถ ติด part effect ของตัว beam saber ลงไปแบบนี้ได้ ซึ่งในการใส่ part อาวุธนะครับ ก็จะต้องถอดชิ้นหลังมือนะครับ แล้วก็ใส่ part อาวุธลงไปได้แบบนี้ การติด beam shield นะครับ ต้องแกะ part ชิ้นใสนะครับ ออกมาก่อน และนำ beam shield นะครับ ติดกลับเข้าไปในตำแหน่งเดิม เราก็จะได้การติด beam shield แบบนี้แล้ว สำหรับตัว Double Satellite Cannon นะครับ ก็จะมีจุดขยับนะครับ ที่เป็นเหมือนแขนกลตรงนี้นะฮะ ทั้งขึ้นลงนะครับ แล้วก็ดึงลงมา เอวหลุดอีกแล้ว อ่ะ ก็มีจุดหมุนนะครับ ตรงนี้ได้ขึ้นลงนะครับ ก็หมุน มาอย่างนี้ ก้าวมาก่อนนะฮะ แล้วก็หมุน แล้วก็จัดท่าดีๆนะครับ ตรงนี้ชิ้นสีเทานี้สามารถเลื่อนได้นะฮะ เลื่อนได้ ในส่วนของปีกนะครับ ก็ใครเล่นฟรีดอมนะครับ ก็จะขยับเหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าในการออกอาวุธนะครับ ก็จะทำแบบง่ายๆนะครับ ก็คือผมจะพับปีกไปข้างหลังก่อน ผมจะไม่ทำเหมือนในคู่มือนะฮะ ก็ ดึงปืนนะฮะออกมา อย่างนี้ นะครับ โดยที่ให้ชิ้นสีน้ำเงินน่ะ มันอยู่ด้านบนนะครับ หลังจากนั้น พับนะครับ แล้วก็จัดองศาปีกกลางกันดีๆนะฮะ ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลย มันก็จะง่ายกว่าในคู่มือที่อธิบายนิดนึงนะครับ สุดท้ายก็ติดมือลงไปนะฮะจัดท่าดีๆนะครับ จัดปีกดีๆนะก็จะได้เป็นท่าไม้ตายของตัวนี้เรียบร้อยนะฮะเฮลิออสนั่นเองนะครับ นี่ จับใส่ Action Base ดีๆนะก็เท่แล้ว และนี่ก็คือรีวิวแบบคร่าวๆนะครับของตัวกันดั้มเฮลิออสนั่นเองนะฮะกล่องเบอร์1นะครับในซีรีส์ใหม่ Gundam Breaker Battlogue นะครับผม ราคาจะอยู่ที่ 700 ปลายๆถึง 800 ต้นๆนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ร้านแต่บางร้านก็เห็นไป 900 ก็มีแล้วนะเพราะว่า ค่อนข้างจะหายากเพราะว่ามาน้อยนะครับ และบางร้านก็อาจจะขายเป็นคู่นะครับคู่กับLife Land Heaven นะฮะ ก็หวังว่าสัปดาห์นี้นะครับเพื่อนๆก็คงจะหากันเจอนะสำหรับคนที่อยากจะได้ตัวใหม่ในซีรีส์ใหม่นะครับผม โดยส่วนตัวนะครับตัวนี้ต่อง่ายต่อไวไม่มีชิ้นส่วนใดๆซับซ้อนนะครับ แต่ว่าสติกเกอร์จะเป็นสติกเกอร์ยาวหน่อยในส่วนของตัวปืนนะฮะมี part ชิ้นใสมาให้ด้วยนะครับมีลูกเล่นของหลายๆตัวที่เราจะสามารถเพิ่มเติมจินตนาการของเราได้นะครับผม ก็ตัวนี้เหมาะมากๆสำหรับใครที่อยากจะเริ่มต้นในซีรีส์ใหม่นะ ไปหากันได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้ High Grade 1:144 Gundam Breaker Battlogue Gundam Helios กล่องนี้ได้รับการสนับสนุนรีวิวจากทางร้าน Gunpla Village ถ้าเพื่อนๆชอบหรือสนใจมีลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่ใต้ล่างคลิปนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดในเรื่องของเนื้อหาหรือว่าข้อมูลไม่ครบถ้วนอย่างไรต้องขออภัยไว้ด้วยและเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม